างี้มาลุ้น ยังไง feature คู่ feature คู่ยังไงฮะอย่าคูณน้อยโอ้โหคูณ4เท่าไหร่อะ5 4 20เปิด 2,000 กว่าเหรอ
A few moments later.
กราบสวัสดีครับผมวันนี้กลับมาเจอกันอีกแล้วนะครับผมแกะสะเก็ดกับเกมนี้เลย Totem Wonders นะเกมของค่าย PG ค่าย PG นะใครสนใจก็ลองตามกันมาได้นะครับผมลิงก์ใต้คอมเมนต์นะวันนี้ผมมีทุน300 บาท จะลอง bet 30 บาท10 ไม้ดู เปิดหัว ไปต่อ เอ้ยมาวะไม้แรกก็มาเท่าไหร่12 บาทบ้าเอ้ย bet ไป30ได้คืนมา12 บาทเกินไปมา120คูณ5เท่าไหร่อ่ะ120คูณ5อะไร600เหรอ มาดิ600แรกเรามาแล้วฮะเปิดหัว ไปต่อ นั่นแหละ เอ้ยมาว่ะคูณเท่าไหร่คูณ6 3 6 18 5มา 1,800 มาแล้วมา เริ่มแตะหลักพันแล้วเริ่มแตะหลักพันแล้ว มารางวัลเมกะเรามาแล้วนะยอดนี้อยู่ที่ 1,800 มา เท่าไหร่ นั่นแหละ 1,800 สวยสนใจตามก็ได้นะลิงก์ใต้คอมเมนต์นะแปะไว้ให้ลิงก์เดียวนะ ส่วนเวลาแตะก็ตามนี้เลย ซ้ายมือ มา ต่อ นั่นแหละมาคูณ2เท่าไหร่โอ้โห36ยังไงดี ไป คู เบ็ด50อีก10ไม้ จัดไปฮะลองดู มา500คูณ30เท่าไหร่วะเมื่อกี้ไม่ได้อ่านด้วย 1,800 เอ้ย 1,500ไหนดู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  ตึมนั่นแหละ 1,500 มาฮะ เนี่ยง่ายๆนะทุนแค่หลักร้อยนะตอนนี้โดดมาหลักพันแล้ววายไหมอย่างนี้ยังไงพี่ขอ ฟีเจอร์คู่เท่าไหร่ คูณเท่าไหร่คูณเท่าไหร่ โอ้โห คูณ2นี่ คูณน้อยแท้ มา เท่าไหร่45เอาตอนเล็กตอนน้อยก็เอา มาสี่ไม้สุดท้ายวายมาเข้างี้มาลุ้น ยังไง future คู่ future คู่ยังไงฮะอย่าคูณน้อยโอ้โหคูณ4เท่าไหร่อ่ะ5 4 20เปิด 2,000 กว่าเหรอ ไปดูกัน 2,000 เท่าไหร่ 2,000 เท่าไหร่ ต่ำ 2,260 บาท มา4ดอกของเรา จะถึงหมื่นไหมวันนี้ มาอีก80มาเท่าไหร่คูณ10มาอีก 3,000 ว่ะโอ้ยเกือบหมื่น ได้เกือบหมื่น โอเคโอเคได้อยู่ได้อยู่ ไปต่อ มา รางวัล mega แล้ว super mega รีโดไป super mega เลย มาเท่าไหร่ฮะ ดอกนี้เท่าไหร่ 3,000 ถ้วนมา เฮ้ย ง่ายๆแค่นี้นะโอ้ยเกือบหมื่นรอบสุดท้ายมาถึงไหม ผมไม่ถึงนะ 9,000 นะโอเคครับผมสำหรับใครชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe และอย่าลืมกดกระดิ่งให้กับช่องเราด้วยนะ และอย่าพลาดคลิปใหม่ๆจากแกะสะเก็ดด้วยนะครับผมวันนี้ลาไปก่อนสวัสดีครับ